ชมพู่ อารยานำทีมณิชาพีพีเจมีไนน์ชวนค้นหานิยาม We Are Worth It คุณค่าที่ทุกคนคู่ควร จัดงานสุดยิ่งใหญ่สร้างปรากฏการณ์แห่งปีกันค่ะ โดยล่าสุด L'Oreal Paris ได้จัดงาน L'Oreal Paris What It ค่ะ โดยจะชวนทุกคนมาร่วมค้นหานิยาม We Are Worth It คุณค่าที่เราทุกคนคู่ควร งานนี้ยกทัพเหล่าคนบันเทิงมาร่วมเดินพรมแดงกันมากมายค่ะนำทีมโดยตัวแม่ของวงการค่ะ ชมพู่ อารยา พร้อมด้วยณิชาณัฐณิชา พีพีกฤษฏ์และเจมีไนน์ Friend of L'Oreal Paris คนล่าสุดภายในงานยังมีทัพนักแสดงศิลปินจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ ที่มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยเหล่าบรรดาเซเลบริตี้อินฟลูเอนเซอร์คนดังคนบันเทิง ภายในงานยังได้คุณสุกัญญากิราวิทยา Brand General Manager L'Oreal Paris Thailand ที่มาร่วมในงาน พร้อมกันนี้ชมพู่ อารยา ณิชา พีพีกฤษฏ์เจมีไนน์ยังมาร่วมส่งต่อมุมมองนิยามคุณค่าที่เราทุกคนคู่ควร เพื่อที่จะเสริมสร้างให้ทุกคนภูมิใจในบทบาทและหน้าที่ของตัวเองกันค่ะ พร้อมทั้งสร้างแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เรียกได้ว่างานนี้จะสร้างคุณค่าที่ทุกคนคู่ควรด้วยพลังคิดบวกของตัวเราเองกันค่ะ
ก็จริงๆตอกย้ำเรื่องคุณค่าที่เราคู่ควรเนาะเราทุกคนเห็นแล้วว่าวันเนี้ยเรามี spokesperson ที่มีมุมมองวิสัยทัศน์เกี่ยวกับคุณค่าที่เราคู่ควรแบบจริงๆ เราไม่ได้เราไม่ได้มี spokesperson เพียงแค่ว่ามา present สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ แต่ว่า attitude ของ spoke ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชมที่อยู่กับเรามายาวนานมาก การเดินทางที่ยาวมายาวนานมากเนี่ยมันคู่ควรจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างนี้เอ่อ พี พี นะคะที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน Family ของเราเนี่ย พีพีก็เป็นตัวของตัวเองได้แบบจริงๆ คือเราเราชื่นชมน้องมาก เราเลือกน้องมาเพราะเรารู้สึกว่าน้องมี attitude ที่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองและเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น ณิชาน้องใหม่ล่าสุดของทีมนะคะ ก็ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวเขาเงี้ยค่ะ ก็ ทำให้เรา Family ของเรานี่มันแข็งแกร่งมาก เพราะว่าเรามีคนจากทุก generation หลายความคิดหลากหลายประสบการณ์ทำให้คำว่าคุณค่าที่เราคู่ควรเนี้ยมันหลากหลายได้จริงๆ มันจะเหมือนกับทุกๆคนที่ทุกๆคนวันนี้ก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันค่ะ
ชมว่าณอายุปูนนี้นะ ที่เราเอ่อรู้สึกแล้วก็เหมือนแบบตกตะกอนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือ การที่เราสามารถที่จะเป็นตัวของเราเองได้ โดยที่ไม่ต้อง จะใช้คำว่าไม่ต้องเกรงใจใครอะ ถ้าแบบว่ามันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะก็คือเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะค่ะ
ค่ะ ก็จริง ๆ ก็เห็นด้วยกับที่ทุกคนพูดมานะคะ แล้วณิชาก็อาจจะอยากเสริมนิดนึงว่าแบบ เออคือบางบางทีเราอาจจะมีวันที่เราไม่ได้ perfect หรือบางทีเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่เราอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองได้ทุกวัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เรารักตัวเองแล้วรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับเราให้ ให้ดึงสติกลับมาแบบในการที่ถามตัวเองบ่อยๆว่าสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมหรือไม่ใช่สำหรับเราเราไม่ต้องไปเลือกตามที่ใครวางไว้หรือเลือกตามที่ใครบอกให้เราเดินทางนี้สิเดินทางเนี้ยทางนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราสุดท้ายแล้วคนที่เราควรจะถามหรือควรจะตอบเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะเพราะเราคู่ควร
อืม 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 ค่าที่คู่ควรจริงๆวันเนี้ย spokesperson ของเราสามคนมาเพื่อที่จะบอกคนหมู่มาก ทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้คือวันนี้เราพูดกับทุกคนเพื่อที่จะหวังว่าคนรุ่นใหม่ในสังคม ทุกๆคนในสังคมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปแล้วเราพูดว่านี่คือคุณค่าที่คุณคู่ควร เขาจะตอบเรากลับมาว่าเขาไม่เคยสงสัยเลย แม้กระทั่งวินาทีเดียวนั่นคือภารกิจและ mission ของแบรนด์แล้วก็ spokesperson ของเราเนี่ยก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมาก เพราะว่าทุกคนแสดงวิสัยทัศน์ของการรู้จักคุณค่าในตัวเอง แล้วก็พูดพูดมันจากข้างในเป็นพลังที่ออกมาจริงๆค่ะกันนั้นคือ next step ของเราคือ mission ของเรา
ว่าเราอยู่ในยุคที่มันทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อทั้งอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เราเกิดแบบว่า
อืม อืม
self doubt ว่าเอ้ยฉันผอมไปไหมฉันอ้วนไปหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องขาวกว่านี้หรือว่าฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าฉันต้องมีอันนั้นอันนี้เหมือนคนนั้นคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อตรงนี้เราก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่าแบบอย่าหวั่นไหวเออแล้วก็ฟังเสียงข้างในของตัวเองแล้วก็นั่นแหละมองหาคุณค่าของตัวเราเอง
อืม
แล้วอย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีมันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอแล้วเมื่อเรารักตัวเองเราเรารู้ว่าเอ่อเรามีคุณค่าเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆให้ตัวเองเพราะว่ามันคู่ควรกับเราเราจะไม่
อืม
compromise จะไม่จะไม่เลือกอะไรที่ไม่ดีสำหรับตัวเราอะเราก็จะแบบเลือกแต่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดี
คือว่านั่นแหละครับผมมันคือการที่เราแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองครับผมทุกๆอย่างมันทำได้หมดแหละครับมันอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจมากกว่าครับผมถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจแล้วพี่เชื่อว่าทุกๆอย่างเราน่าจะทำได้นะครับหมายความว่าทุกๆคนก็น่าจะทำแบบทุกๆอย่างได้
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะ จริงๆแล้ว Worth It อย่างที่พลีบอกว่ามันไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยก็ยังคงจะสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวแทนนะคะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์นะคะ เข้ามาพูดถึง Worth It ในมุมมองที่แตกต่างกันนะคะ มันต้องมีสักมุมมองแหละที่ให้ข้อคิดหรือให้ข้อเรียนรู้หรือว่าฮิตใจของเราบ้างว่า นี่แหละฉันก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน และนั่นคือ Worth It ที่เขาควรจะรู้สึกอย่างไรค่ะ